สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เบลล่าเอาคลิปวิดีโอเมื่อปี 2019 นะคะทุกคนจากไลฟ์สดนะคะ เลยไปดึงมานะคะ เพื่อที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ แล้วก็เบลล่าเองเนี่ยก็อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เป็นวิดีโอไว้ดูอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้คือเบลล่าและก็ครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวที่เกาหลีใต้นะคะ ที่เกาะเจจูนะคะทุกคน ทุกคนที่นั่นแบบตอนนั้นนะที่ไปเนี่ยอากาศหนาวมากนะคะ เวลาหายใจทีเนี่ยคือควันออกปากเลยนะคะทุกคน <laughs> ควันออกปากเลยมันหนาวจนแบบมือเนี่ยชาไปหมดเลยนะคะ แต่ก็จำเป็นนะจำเป็นที่จะต้องแบบว่าถอดถุงมือนะคะทุกคน ตอนนั้นเขาไปแวะเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยไปช้อปปิ้งกันนะคะ แต่ว่าเบลล่าเนี่ยไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่า ร้านที่เข้าไปช้อปปิ้งเนี่ยมันจะเป็นของแบรนด์เนมนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยเบลล่าไม่อยากเข้าไปนะคะ ก็ยืนชมบรรยากาศแล้วก็ถือโอกาสไลฟ์สดณตอนนั้นนะคะ เพื่อแบบว่าให้เพื่อนๆได้รับชมณตอนนั้นนะคะ เพราะอากาศมันหนาวนะคะทุกคน แต่ว่าได้ทำคลิปนะคะ เบลล่าได้ออกมาทำคลิปเนี่ยแบบนี้ได้ตัดต่อออกมาเป็น 2 คลิปนะคะ มันจะยาวประมาณ 12 นาทีเนาะ แต่ว่าเบลล่าจะตัดแบ่งครึ่งนะคะ ทุกคนถ้าอยากจะดูคลิปที่ 2 ก็คอยติดตามดูนะคะ คลิปนี้เบลล่าก็จะลงแค่ประมาณ6 นาทีกว่าๆก่อนนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศที่เกาหลีใต้กันนะคะ ตอนนั้นเบลล่าจำไม่ได้ว่า มันไปจุดขายที่เขาให้ไปช้อปปิ้งอ่ะมันชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าเบลล่าจำไม่ได้นะคะ มันไปหลายจุดมากนะคะ แต่ว่า ตอนนั้นคือทุกคนเนี่ย happy นะคะ happy ending นะคะ เพราะว่าได้ไปเจออากาศหนาวนะคะ จากที่เราเนี่ยไม่เคยได้เจอเลยนะ ทุกคนดูดีควันออกปากนะดูเห็นไหมเนี่ยควันออกปากเนี่ยมันหนาวแบบว่า มันไม่ได้ติดลบนะทุกคน แต่ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ คือลมนะคะ มันหนาวลมอ่ะทุกคน แล้วหน้าเนี่ยชาไปหมดเลยนะคะ ปากเนี่ยแห้งนะคะ มือนะคะ ก็จำเป็นต้องถอดถุงมือออก เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคือไม่สะดวกในการไลฟ์ในการกดปุ่มอะค่ะทุกคนก็เลยว่ามือก็ชาไปด้วยนะคะทุกคน แต่ด้วยความที่แบบว่าเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมภาพกันนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องนะคะ ตอนนั้นไลฟ์สดนะคะ ก็เลยให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพกันนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละคือเวลาเราตอนถ่ายนะคะตอนถ่ายกับตอนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือตอนนั้นเนี่ยตอนที่ถ่ายไปด้วยทุกคนด้วยความที่เรามือใหม่นะ ในการที่จะใช้ไมค์เนี่ย ก็ไม่ได้ยินเสียงด้วยนะทุกคนไลฟ์ไปได้แบบว่าพักหนึ่งนะ จนแบบว่าคนที่เข้ามาดูบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยินเสียงเลย ไปได้ยินเสียงตอนหลังแล้วนะคะ ทีนี้เบลล่าก็เลยมาพากย์นะคะ เสียงให้ทุกคนได้ฟังกันอีกทีนึง มันอาจจะไม่ได้ตรงจุดทีเดียวนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้รู้ว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะคะ ตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นเราเนี่ยยืนรอนะคะ เด็กๆนะคะ ก็จะยืนรออยู่บริเวณแถวๆนั้นนะคะ เพื่อที่ให้คนอื่นๆที่เขาเข้าไปช้อปปิ้งกันนะคะ จริงๆน่ะเราเข้าไปเที่ยวก็ได้แต่เข้าไปแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินออกมาเพราะว่ามันหนาวนะคะทุกคน แต่ว่ามายืนอยู่ข้างนอกมันก็หนาวเหมือนกัน แต่ว่าเราขี้เกียจเข้าไปเดิน คนมันเยอะนะคะ คนมันเยอะเราก็เลยออกมายืนรอเพื่อนๆที่ข้างนอกตรงนี้กันนะคะ เดินไปเดินมาทุกคนแบบมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย แบบ หนาวก็หนาวอ่ะทุกคนรู้ นึกออกไหมเนี่ยมือชานะคะ แบบว่ามือชามากตอนนั้นเนี่ยก็เลยแบบว่า เออเราจะทำยังไงที่แบบว่า ไม่ให้มันแบบเขาเรียกอะไรยืนรอรถด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรถยังไม่ได้มาจอดนะคะ ขึ้นรถก็ไม่ได้ เพราะว่ารถยังไม่มาจอดนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องยืนรออยู่ข้างๆนะคะ ข้างๆคือบริเวณแถวๆนั้นเนี่ย อันนั้นคือลูกๆจะยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ ลูกๆ3คนนะ ตอนนั้นอิงฟ้าน่าจะประมาณ9ขวบนะคะ ตอนนี้อิงฟ้าก็14ขวบแล้วนะคะ นะคะ ยืนรอนะคะ เราก็ถือโอกาสนี่แหละไลฟ์สดนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชม มันก็ชมอยู่แถวๆนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเบลล่าก็ไม่ได้เดินไปไกลนะคะ ลูกสาวก็โบกเวกโบกเวกอยู่ข้างหลังนะคะ <laughs> ตอนนั้นคือแบบว่าทุกคนก็มีความสุขเนาะ มีความสุขที่ได้มา เที่ยวนะคะ ที่เกาหลีนะคะ ทุกลูกๆบ่นนะคะ ทุกคน ลูกๆบ่นอะไรรู้ไหม ลูกๆบ่นว่าหนาว เพราะว่าตอนที่มาเนี่ย เบลล่าก็บอกแล้วว่าให้เตรียมแบบว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันเยอะๆคือเบลล่าก็เตรียมให้ แต่ว่าลูกๆก็บอกโอ้ยมันคงไม่หนาวขนาดนั้นมั้งแม่อะไรประมาณนั้นเนาะ คือ เราก็บอกอ่ะ เดี๋ยวก็จะได้รู้เองอะไรประมาณนั้นน่ะ <chuckles> ทุกคนเชื่อไหมแล้วพอมาถึงอ่ะ มือของทุกคนอ่ะ มือของลูกๆอ่ะ ซุกอยู่แต่ในกระเป๋าอ่ะ ทุกคนคือไม่เอาออกมาเลยนะคะ ไม่เอาออกมาเลย มีแต่แม่นั่นแหละที่ยอมนะคะ มีแต่แม่ที่แบบว่าแบบยังไงฉันมาแล้วอ่ะ ฉันก็ต้องเอาภาพสวยๆ เอาวิดีโอนะคะ ไลฟ์สดไม่รู้อ่ะ ถ้าอัดวิดีโอไม่ได้ก็คือถือโอกาสไลฟ์สดนะคะ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศ เพราะเราไม่ได้มาบ่อยนะคะ เราก็เลยทำทุกอย่างนะคะ หนาวก็ทนนะคะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคน ตรงนั้นคือเพื่อนๆยืนรอกันแล้วนะคะ ตอนนั้นเรามาเที่ยวฟรีเนาะ เบลล่าขายของออนไลน์เนาะ ตอนนั้นน่ะ ก็เลยทำตั๋วฟรีได้นะคะ ก็ตัวแทนมาด้วยคนหนึ่งนะคะ ตัวแทนก็ทำตั๋วได้ใบหนึ่งนะคะ ส่วนเบลล่าเนี่ยก็ได้ประมาณ5ใบนะคะ ทุกคนก็เลยได้พาครอบครัวมาเที่ยวพอดีเลยนะคะ มันเป็นความฝันของเบลล่าที่อยากจะพาครอบครัวมาเที่ยวต่างประเทศนะคะ สักครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่แบบว่าพามาครบทั้งครอบครัว แล้วทริปนี้นะคะ เป็นทริปต่างประเทศที่เกาหลีนะคะ เกาหลีใต้เนาะ ที่ลูกๆอยากมาก็เลยได้มาสมใจนะคะ ทุกคน ก็คลิปนี้นะคะ ได้ถือโอกาสนะคะ ได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกให้กับเบลล่านะคะ ลงไว้ในเพจนี้ด้วยเช่นกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกท่านได้มารับชมกันนะคะ กับบรรยากาศที่เกาหลีใต้นะคะ ที่เกาะเจจู แล้วเดี๋ยวอาจจะมีวิดีโอนะคะ หลังจากนี้อีกนะคะ ทุกคนตอนนี้เบลล่ากำลังเดินไปขึ้นรถนะคะ รอติดตามนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ